นะครับเป็นรถเบนซ์เขาเรียกสามร้อย ไอ้สามร้อยคันนี้มันเป็น S-Class สมัยโบราณในยุคหนึ่งที่ความโค้งมนคือความสวยงามในยุคปัจจุบันนี้อาจจะไม่ใช่ คันนี้เลยนะเป็น Bentley ผลิตน้อยมากคันนี้น่าจะเป็นหนึ่งในเอเชีย เพราะเจ้าของยอมเอารถมาทิ้งกับเราเนี่ยเป็นร้อยคันถือว่าไม่มีที่ไหนทำได้
All New Mitsubishi Triton Black Edition จำนวนจำกัดที่โชว์รูมทั่วประเทศ สากลการประมูล แหล่งประมูลรถพร้อมขับ ระดับหลับตาซื้อ บริสุทธิ์ ซื่อตรง โปร่งใส ต้องที่สากลการประมูล รถโบราณและรถคลาสสิกเหล่านี้ คือมรดกยานยนต์อันงดงามและทรงคุณค่า ที่รวมตัวมาประชันความงามรวมร้อยคัน ในงานประกวดรถโบราณครั้งที่ สี่สิบหก เผยให้เห็นถึงวิวัฒนาการของการเปลี่ยนแปลงยานยนต์ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โลกรถยนต์วันนี้จะพาย้อนกลับสู่อดีต ไปชมผลงานยานยนต์ที่เป็นปฐมบทของรถยนต์ในยุคปัจจุบัน ผ่านเรื่องราวจากรถโบราณที่น่าสนใจ ในงานประกวดรถโบราณครั้งที่ สี่สิบหก โดยคุณวิชาญ รัษฐปานะ กรรมการสมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทยกันค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณวิชา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ญโอ้วันนี้นี่เราอยู่ในท่ามกลางของบรรยากาศรถโบราณแล้วก็รถคลาสสิกที่แบบหาชมยากมากๆ
ใช่ใช่
ในงานประกวดรถโบราณ
ครับ
ซึ่งปีนี้จัดเป็นครั้งที่ สี่สิบหกแล้วใช่ไหมคะโหรถแบบเขาเรียกว่าเกือบร้อยคันเลยทีเดียวที่รวมตัวกันอยู่ที่ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คแล้วก็สเปลแห่งนี้
สี่สิบหก ใช่ใช่ใช่ครับ ครับ
ทีเนี้ยจูนอยากจะทราบค่ะโหรถมากมายขนาดนี้แต่ละประเภท
ใช่ครับ
แต่ละยี่ห้ออย่างเงี้ยกว่าที่เราจะมาจัดเรียงให้ดูสวยงามให้คนที่มาชื่นชมรถเนี่ยได้เดินชมอย่างสะดวกสบายนี่มีการจัดแบ่งกันยังไงบ้างคะ
ครับกล่าวอย่างนี้นะครับคือสมาคมเนี่ย มันเป็นแห่งประเทศไทยเมื่อไหร่นะครับเราก็จะโอเพน
ค่ะ
งานประกวดจะเปิดให้ทุกคนที่มีรถที่คิดว่าสวยที่มันโบราณเข้ากับเข้ากับปียุคที่เราจะให้สมัครเข้ามา
อา ค่ะ
เมื่อสมัครเข้ามาเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็จะมองพื้นที่ว่าปีนี้เนี่ยทางห้างรองรับได้กี่คัน
อื
ปีนี้เนี่ย
ม
ค่อนข้างเยอะก็ได้ถึงเกือบร้อยคันเก้าสิบเก้าคันคราวนี้เวลารถเข้ามาหลายๆคันเนี่ย
ค่ะ
ทางสมาคมเนี่ย เราอ้างอิงกับฟีว่าก็คือเป็นเป็นสมาพันธ์รถโบราณโลก
ค่ะ
ก็แบ่งแบ่งคลาสของการดูแลเป็นเจ็ดประเภทอ่า แล้วก็จะมีพวกสีบ้าง
อืม
นางงามบ้างสภาพเดิมยอดเยี่ยมบ้างแล้วก็รางวัลที่เราอยากจะให้กับคนที่แบบมามาร่วมใช่ใช่
ค่ะ ความตั้งใจ
แค่นั้นคือจุดหลักจริงๆก็คือเราอิงฟีว่าเจ็ดประเภท
ค่ะ
แล้วก็ที่เหลือก็คือเสริมตามความเหมาะสมของคนไทยคนไทยชอบดัดแปลงไหม
อืม ชอบ
ดัดแปลงปุ๊บชอบอ่าชอบรถทำเองไหมอ่าชอบ
อืม ค่ะ
มาเอาเข้ามาเราก็จัดรางวัลให้ในประเภทนั้นแยกออกไปต่างหาก
อา ก็อันนี้ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของสมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทยด้วย
ใช่ใช่ใช่
ที่จัดการประกวดได้มีการแบ่งประเภทรางวัลได้อย่างหลากหลายขนาดนี้
ถูก หลากหลายแล้วก็ ของเราเนี่ยเป็นเป็น indoor นะ
ค่ะ
indoor เกือบร้อยคันนี่ถือว่าเทียบระดับโลก
ใช่ โอ้โฮ อยู่ในร่มเลย
เทียบระดับโลกเลยครับเราไม่เราไม่บอกว่าเราดีกว่าใครแต่ว่า
เราทำให้ดีที่สุด
ใช่ถ้าเราพูดถึงว่าจำนวนรถแล้วก็เจ้าของยอมเอารถมาทิ้งกับเราเนี่ย
อืม ค่ะ
ห้าวันหกวัน เป็นร้อยคันถือว่าไม่มีที่ไหนทำได้
ค่ะเอาละค่ะ
ครับ
สำหรับวันนี้เนี่ย โอ้โฮ มาเจอคุณวิชาญทั้งทีนะคะคุณวิชาญนี่มีความสามารถมากมายอยู่คร่ำหวอดในวงการรถโบราณเนี่ยมามากมายจริงๆนะคะ
ครับ ครับ
และวันนี้เนี่ยคุณวิชาญก็ได้ให้เกียรติกับเราจะพาคุณผู้ชมไปชมรถไฮไลท์ที่แบบว่ามาที่งานประกวดรถโบราณแล้วเนี่ยห้ามพลาดชมเด็ดขาด
ครับ อืม เพราะว่า ถ้าไฮไลท์ทั้งหมดสามชั่วโมงไม่พอคุณจูน
ไม่พอจริงๆ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปเลือกนะ
ค่ะ
ไปเลือกแล้วก็เล่าให้ฟังถึงถึง เทคนิค
อืม
การอยากรู้การอยากเห็นของของรถยนต์โบราณว่าเออทำไมมันถึงมีสิ่งน่าสนใจแบบไหนบ้างนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกัน
ไปชมเลยค่ะ
ครับ ครับคุณจูนเนี่ย พามาถึงตรงนี้เลยนะ เพราะอยากจะ
โอ้โฮสวยมาก
อยากจะเล่าคันนี้เลยเพราะว่าจริงๆแล้วทั้งงานปีนี้นะมีรถที่เด็ดๆมากคันนี้เลยนะเป็น Bentley ที่ดีไซน์ประหลาดมาก แล้วก็ ล้ำยุคกว่าในยุคปีหนึ่งเก้าหกสาม
อืม
ไปหลายปีมากครับ Bentley หนึ่งเก้าหกสามยังเป็นยังเป็นทรงที่มันเก่าๆโบราณอยู่นะครับแต่คันนี้เนี่ยดีไซน์เป็นรถสปอร์ต
ค่ะ ใช่
แล้วก็มีตาเฉียงๆนะครับเขาเรียก Chinese Eye อลูมิเนียม ทั้งหมดทำตัวถังนะครับแล้วก็ผลิตน้อยมากคันนี้น่าจะเป็นหนึ่งในเอเชียเขาเรียกว่าทรงคุณค่าเลยล่ะทรงคุณค่านะครับถ้าได้เห็นหรือว่าได้มาสัมผัสกับคันนี้มัน
คือคุณจะไม่มีโอกาสได้เห็นที่ไหนแล้ว
ใช่ใช่ใช่ไม่มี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 จริงๆไม่มีจริงๆนะครับไม่มีจริงๆนะครับ
ค่ะ เรียกว่าเป็นรถที่ห้ามพลาดมาดูเลย
ห้ามพลาดห้ามพลาดเลย
ห้ามพลาดเด็ดขาดแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าในงานประกวดรถโบราณในครั้งต่อไปรถ
ห้ามพลาดเลยครับ
Bentley คันนี้จะมาอีกไหม
คันนี้หายไปสิบกว่าปีแล้วครับ
อ๋อ สิบ กว่าปีเลยเหรอคะ
ใช่ครับ แล้วก็กลับมาใหม่เราจะไม่รู้ว่าปีไหนจะมี
อะไรที่เป็นไฮไลท์ออก่มาอีกนะคะ
คันไหนออกมาใช อ้าวครับเนี่ยอย่างคันนี้ก็เป็นโรลส์รอยเห็นไหม
อา
เก่ามาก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 
โอ้โฮคันนี้ก็สวยงามมากคือจูนชอบในความ
นะครับ
ความลึกลับ ความซับซ้อนของการออกแบบตัวถัง
ใช่ แล้ว
มันมีมิติมากๆเลย
เป็นรถที่เป็น handmade นะ
อืม
พอเป็น handmade ขึ้นมามันเนี่ยทุกอนูของของของการประกอบมันใช้มือใส่มือทำนะครับ
ค่ะ
น็อตสกรูเป็นเป็นพันๆตัว
อื
ถึงจะประกอบกันขึ้นมา
มอย่างงี้การผลิตรถ หนึ่ง คันในสมัยก่อนต้องใช้เวลานานมากเลยใช่ไหมคะ?
โอ้นานมากนั้นในยุคนั้นเนี่ยทั้งการทำงาน
ค่ะ
การดีไซน์มันจะอยู่ภายใต้เวลาที่ไม่เร่งรีบ
อืม ก็คือทำไปเรื่อยตามจินตนาการของเขา
ไปเรื่อยเรารีบไม่ได้
ตามแล้วแต่หลักการวิธีการใช้ของเขาถึงได้รูปทรงออกมาที่คุณผู้ชมดูถ้าสังเกตใกล้ๆนี่คือแบบ
ใช่ใช่ ครับ ใช่ ถ้าเกิด ถ้าเรารีบ ถ้าเรารีบใช่ไหม
ค่ะ
เรารีบสองคนรีบมากมีคนสั่งเรามากมายมากเราทำไม่ทันเราก็จะ
อา
ตรงๆเลย
ไม่มีดีไซน์เหลี่ยมก็เหลี่ยมไปเลย
ใช่ใช่มันง่ายกว่าเร็วกว่า
แต่นี้มันเหมือนแบบอ่ามีโค้งมีเว้า
ว่าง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 เฮ้ยเธอยังไม่สวยนะอีกนิดนึงอะไรอย่างเนี้ย
อ่า <chuckles> ดีไซน์หน่อยขอตรงนี้อีกนิดหนึ่ง่มันก็จะได้ผลงานที่ออกมาที่แบบดีที่สุด
ใช มันมากกว่ามากกว่าที่เป็นยานพาหนะอันนี้อันนี้อันเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
เทคโนโลยีจากคันนี้นะครับถ้าผ่านมาคันนี้ต่างยี่ห้อนะ
อืม อาค่ะ
ต่างยี่ห้อเราจะเห็นว่ายังคล้ายกันอยู่ยังมีไฟหลายๆอัน
ใช
แต่ที่หายไปก็คือไฟที่มันเคยลอยอยู่ข้างนอกเห็นไหมครับ
่ อา
มันจะจมเข้าไปละ
ไม่มีแล้วนะคะ
มันจะจมเข้าไป
อา
มันจะจมไปในตัวถัง
ก็คือใช้วิธีการแบบว่าเหมือนเหมือนฝังลงไป
อ่ะ ฝังลงไปแล้วอ่ะตัวถังตัวถังเริ่มเริ่มจะโอบโอบอุ้มโอบอุ้มไฟเข้าไปในในรวมกัน
ฝังลงไปที่ตัวถัง เริ่มมีความเป็นสมัยใหม่
เริ่มเริ่มแล้วเริ่มเริ่มเริ่มไอไอไอไฟที่เป็นเป็นก้อนเป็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 นโคมก็เริ่มเอาออกไปเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันเกะกะดูแล้วไม่สวยนะ
เริ่มแล้ว อืม ค่ะ อา
ยุคเรามันต้อง เก็บไว้หน่อยถัดมานี่ข้ามไปหน่อยแต่ไม่เป็นไร
ค่ะ
หายเลย
อันนี้คือไม่มีเว้า
ไม่มีไม่มีสภาพไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
คือหมดไปแล้วนะคะ
หมดแล้วหมดแล้วยุคนั้นหมดแล้วหมดแล้ว
คือจะสังเกตเห็นวิวัฒนาการออกมาได้ชัดเจนมาก
เห็นได้หมดครับรถยนต์เป็นเป็นเหมือนกระจกเงาของแฟชั่นเป็นเป็นกระจกเงาของเทคโนโลยีนะครับเป็นเป็นเป็นกระจกเงาของวัฒนธรรมถ้าเราไม่มองแค่ว่าสีสวยราคาแพงนะเรามองวัฒนธรรมการการเป็นไปเราก็จะเห็นและถ้าเราเห็นการแต่งกายร่วมสมัยเมื่อไหร่
ๆใช่ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
จูนจะเข้าใจเลยว่าอ๋อแฟชั่นมันก็ตามมาแบบนี้นี่เองใช่ไหมฮะ
ใช่ คือถ้าเราดูรถเป็น เราจะมองเห็นถึงจิตวิญญาณและคุณค่าของของรถ
ถูก ใช่ใช่มัน ยุคนั้นคนเขาเดินกันยังไงเขาคงไม่รีบมั้งใช่ไหมล่ะ
ค่ะ อา
อ่าไม่เหมือนเดี๋ยวนี้ที่แบบแย่งกันขึ้นรถไฟฟ้า
ใช่
ถ้าในยุคที่แบบมีรถที่เป็นตะเกียงอยู่เนี่ยคงไม่รีบหรอกเขาคงช้าๆค่อยๆเปิดประตูค่อยๆปิดอ่าอะไรแบบนี้
ใช่ แต่ตอนนี้เรารีบไปดูคันต่อไปกันดีกว่า <chuckles>
โอ้โหเยอะมากนะครับเยอะมากปีนี้โอ้จูนมาตรงนี้นะมีคันหนึ่งเลยที่แบบต้องมาดูเลยนะครับสำหรับปีนี้นะครับคันนี้มาทำให้เรารู้สึกว่ามันง่ายที่จะจะเล่าเรื่องแล้ว
ค่ะ อา
อ่ามันเป็นรถเบนซ์เขาเรียกสามร้อย
โอ้โฮ
ก็คือเป็นรุ่นที่ปีหนึ่งเก้าห้าห้าสามห้าสี่ห้าห้าประมาณนั้นหนึ่งเก้าห้ากว่าไอ้สามร้อยคันนี้มันเป็น S-Class สมัยโบราณมันดีไซน์
ค่ะ
ไฟเข้าไปแล้วเริ่มมีไฟเลี้ยวเข้าไป
อามีความอยาก
ใช่ใช่มีความอยากมีไฟเลี้ยวแต่ยังยังคงลอยอยู่
ค่ะ
อนาคตอาจจะหายไปเหมือนรถปัจจุบันก็ไฟเลี้ยวก็จะ
อืม ใช่
อยู่ทั้งหมด
คือคันนี้ที่สังเกตเห็นตั้งแต่เดินมาตรงท้ายเนี่ยรู้สึกว่าคันนี้เนี่ย
ครับ
shape เขาดีมากเลย
ในยุคหนึ่งที่ความโค้งมนคือความสวยงาม
ค่ะ
ในยุคปัจจุบันนี้อาจจะไม่ใช่แล้วการเปลี่ยนแปลงของของเวลานะครับของรถคันนี้มีการไม่ได้เช้น สามถึงสี่ ครั้งก่อนจะเปลี่ยนรุ่น
อา
แต่ใช้ระยะเวลาประมาณเป็นสิบปีนะอันแรกก็คือไฟเลี้ยว
ค่ะ
ไอ้รุ่นแรก
อืม
จะเล็กๆเล็กๆรุ่นหลังไอ้ส้มๆจะยาวมานี่
รุ่นแรกคือแบบนี้ อา อาา
จะได้เห็นชัดขึ้นอะไรขึ้นอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
พอรุ่นสุดท้ายก็จะเป็นอ้วนๆเลยเป็นใหญ่ๆ
อืม
คือการเปลี่ยนแปลง
ก็คือความแตกต่างกัน
ใช่ แล้วจริง ๆ แล้วนะคุณจูนรู้ไหม
ค่ะ
ในงานนี้ถ้าจะถามว่ามาดูรถสวยงามไหมไม่ได้ มันสวยหมดมันสวยหมดมันสวยหมดใช่
เราต้องดูใช่มันสวยทุกคันกินกันไม่ลงจริงๆค่ะ
มันสวยหมดนะครับ ถูกแต่คันนี้ได้ที่หนึ่ง คันที่สองที่คันที่สามหรือคันที่ไม่ได้รางวัลก็สวยทั้งนั้น
ไม่ใช่ว่าไม่สวยนะที่ไม่ได้รางวัล
ครับ
เขาสวยในแบบของเขาจริงๆ
ใช่เขาสวยทั้งนั้น ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
แต่วันนี้เราจะพาชมถึงถึงระบบการเปลี่ยนแปลงของของรถยนต์มากกว่า
อาวิวัฒนาการ
ใช่แล้วก็ยังมีรถยนต์ที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งก็คือทำไมรถยนต์สำหรับคนอื่น คนที่แบบไม่สมบูรณ์ได้ไหม
อา
มีนะ มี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 นะไปดูกัน
ปีนี้มีนะคะคุณผู้ชม
เดี๋ยวเราไปดูกัน
ไปไปค่ะ
ครับ คุณจูน อีกกลุ่มหนึ่งนะ ที่แบบจริง
ค่ะ
ๆ ทุกทุกงานหรือว่าเป็นกลุ่มที่มี activity มากมายสำหรับรถคลาสสิกก็คือกลุ่ม
อืม
Volkswagen
อ๋อ Volkswagen
ครับ แล้วก็ Volkswagen ก็มากับเราทุกปี
ค่ะ
ทุกปีไม่เคยขาดมากน้อยแล้วแต่
อืม
แล้วก็เราจะรู้สึกว่ารถเขาก็จะสวยขึ้นสวยขึ้นสวยขึ้น
อา
จนปัจจุบันเนี่ยในงานสมาคมเราจัดเนี่ยรถสวยหมดเลย เมื่อก่อนนี่คือสวยครึ่งหนึ่งยังไม่สวยครึ่งหนึ่งปัจจุบันก็คือทุกคันที่เริ่มทำเริ่มเริ่มเริ่มพัฒนา
ค่ะ
สวยมาก จนกระทั่งปีนี้เราเราตกใจมากที่มันมีรถที่ที่เจ้าของเนี่ยเขาเป็นคนพิการนะ
อา
เขาเขาเขาขับวีลแชร์
อืม
แต่เขาก็มีรถคลาสสิกคันหนึ่งเนี่ยคันนี้ข้างๆผม
คือเขาสามารถ
เอ๊ะเรางงงงเท่ากัน
สามารถขับได้ด้วยเหรอคะ?
ขับได้ขับได้ขับได้เขาบอกว่าของของของพี่เลยครับบอกใช่ของเขาแล้วก็เขาทำจนจนสามารถเข้าประกวดได้
และขับมาเองได้ด้วย
ใช่เขาก็มีช่างคนไทยที่แบบมามานั่งคุยกับเขาว่าเอ๊ะพี่ยังพอมีแรงที่มือไหม
อา
มือไหม อะไรไหวแค่ไหนก็คือมีแค่มือสองมือกับตากับอะไรแค่นี้เขาก็ไปหาอุปกรณ์ที่เป็นที่เป็นระบบเกียร์ระบบคันเร่งระบบอะไรต่างๆซึ่งสามารถจะ
ค่ะ อา
control ด้วยมือทำให้เปิดเปิดมุมมองทางกว้างว่าจริง ๆ แล้วรถโบราณมันก็เปิดกว้างสำหรับทุกทุกอย่างนะครับทำทุกอย่าง
ใช่ค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นว่ารถโบราณมีการนำ
นะครับ น่าสนใจน่าสนใจ
อี วี เข้ามาเข้ามาดัดแปลง
ใช่ ใช่ถูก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 แล้วนี่รถ
อาส่วนปีนี้
รถคนที่แบบ
คนที่พิพิอาพิ
ขาเขอมีปัญหา
มีพิการทางขาสามารถที่จะ
ใช่ เป็นเจ้าของได้อีกแล้วก็
เป็นเจ้าของและขับมาได้
สวยด้วย
ถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยก็มาเที่ยวชมกันได้ งานมีตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่
ครับ
ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมที่ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คเลสเปล
ใช่ครับวันอาทิตย์นี้แต่ถ้าไม่ถ้าไม่ทันก็คือติดตามทางสมาคมนะครับ เราจัดทุกปี เราจัดทุกปีนะครับ
ใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดไม่ทันนะคะ ทางสมาคมรถโบราณแห่งประเทศไทยเองยังมีกิจกรรมอีกมากมายที่คุณจะได้ชมรถโบราณที่หาชมยากอย่างแน่นอน
ครับ ครับ ใช่ครับ
ติดตามกันไว้นะคะที่แฟนเพจ Facebook Vintage Car Club
อ่า
นะคะ สามารถดูรายละเอียดได้จากช่องทางนี้ได้เลยแต่สำหรับในโอกาสหน้างานประกวดรถโบราณของเราจะจัดขึ้นเป็นครั้งที่
ครับดีครับ
สี่สิบเจ็ด เราจะรอดูว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจอย่างเช่นปีนี้อีกหรือไม่
ครับ ใช่
ก็สำหรับวันนี้นี่รู้สึกอิ่มเอมมากๆกับการได้ชมรถไปกับคุณวิชาญนะคะต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ
ครับ ครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ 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 ดูต่อไหมนู่นนี่เยอะแยะ
แอคซ่าประกันภัย เคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไป All New Mitsubishi Triton Black Edition จำนวนจำกัดที่โชว์รูมทั่วประเทศ ยิ่งรวมกันยิ่งมันระดับโลก ลีโอโซดา ผู้สนับสนุนการแข่งขัน MotoGP อย่างเป็นทางการ